ไหมครับ
โอ้งวดก่อนฝันว่าเห็นพญานาคองค์ดำนี่เพิ่นมันเป็นอยู่หม่องต้นบัก
งวดสามตัวแตกนะ ผมยุ่ม
ต้นบักยม
อืม
ห่างเพิ่นหางเพิ่นสี่ไปเส้นศาลพระภูมิ
ศาลปู่ตาน่ะ
อ่าอ่า นี่ศาลพระภูมิ ตันนมนาเฮือน เพิ่นบอกว่ามันคุ้มหมกเพิ่นคุ้มผมจะปงมองได้ห้องไห้หรอก
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหา ลุงต้อยนะครับ คนฝันแม่นนะครับ งวดที่แล้วนะครับ คุณผู้ชมลุงต้อยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ
มันจำเลยมันจำเนี่ยมันจะเป็นนางเดียวสั่งมาตัว
แต่งวดนี้ เรามาตามให้แล้วนะครับ
มันโมกัดก็นก
เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วเด้อ
มันจะถือมันโมกัดก็นกมันเข้าแล้ว
ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้กับทางช่อง YouTube แล้วก็ Khon Surin TV ด้วยนะครับ วันนี้เรามาตาม ความฝันแม่นๆของลุงต้อยนะครับ เดี๋ยวลุงต้อย
นี่เลขมันอยู่แค่เราเลขเลขผมที่ผมนั่นเมื่อวานเราบอกมาขึ้น
งวดนี้ฝัน ได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับไป ไปกันเล
มันมาขึ้น
ย สวัสดีครับลุงต้อย สวัสดีครับผม
ประเทศที่คนสุรินทร์ทีวีเป็นไหนเลขที่บ่
ครับ โอ้
ได้แต่
เอฟ
Khon Surin TV เลขงวดหนึ่งได้พันคนเดียว
เนาะงวดหมดเรื่องนี่
พันปุ๊บพันมาปุ๊บเลย
เออ มาปรับ
มาจากไหนมามาได้
เขาบนราง
มามาได้แบบ มาได้แบบพุกพุก
อืม อืม
มันมันมันนี่ก็จะมาแบบพุกพุกเลย
พุกพุก ครับ
พอเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเลขตัวเก่า เลขเลขของตัวเก่า
อืม อืม
ไอ้ของตัวเก่าคือสี่หนึ่ง
อืม
เมื่อกี้ผมบอกว่าซื้อหาสี่หนึ่งตัวเดียว
ครับ
บอกได้เลยซื้อกลับไปกลับมา
อืม
ซื้อหาสี่หนึ่งแต่ว่าแต่ว่าเมื่อพันตรงเมื่อพันตรงอันพันพันนั่งเว้นเออ
ครับ
พันนั่งเว้นพันมาอัน เห็นข้างใน
อืม
พันห้องอยู่นี่ห้องกกมันกกสีดา
ครับ
ทำด้วยพันก็เป็น
ครับ
พันมาพันห้องมาจิตเก่าจิตเก่าจิตเก่าพันโอพันโอสามเทือ
สี่เก้า อืม
พันห้องสามเทือ
เดี๋ยว เอา เอาสิก่อนเนาะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
คือว่าผม
เออ
นางไรง้อไปผูกน้ำเศร้า
ครับ
ง้อสนเข้าไหม
ครับ
ว่าจะเข้าไปของน้ำจับก็ได้เจ้ามือไปปลดอย่างมัน
อืม
มันปเตือนมันยันเต้นจับเจ้าของดินของตำจับของลมจะสร้างจ้าง
อืม อืม
ก็แค่นี้ก็จ้องก็สนใจ แต่ว่าต้นนมลงกันก็จังเขาจูดกระโพกนะ
อืม
นั่งโป้งแห้งนั่ง
อืม
ก็จังเขานิ่งใจหัว นั่งโป้งแห้งจองไปสนใจเจ้าของก็เลยกลับมาเป็นสี่
อืม
ได้สองมือเลยมือมือแรกมาเป็นเป็นมือที่สอง
อืม อืม
มือแรกมาเป็น ก็เลยเป็น แต่ว่าไป แต่ว่าก็เริ่มก็เริ่ม ตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งแต่เป็นมาแต่ว่าสอบตั้งเหนือบุ้งไปสอบดูโรงงาน
อืม
มาขึ้นมา มาขึ้นมาต้นฝัน ฝันเห็นเลขหนึ่งหาโจกับคนพื้นที่พี่
อืม
อ่าเมียซื้อเมียก็ไปซื้อ
อืม
บอกว่าซื้อตัวนี้ตัวนี้เขาบ่ซื้อจับมือเขาใส่เขาบ่ซื้อ
อืม
วันนั้น
อืม
ออกมันก็ออกสิบหายดี
อืม
งานนอนแล้วมันก็ออกบอกบอกคนตึกตึกดูแต่แต่บ่มียูทูบเบอร์
บอกถึกดู ครับใต้จังมือจังได๋ตื่นขึ้นมาบอกเขานี่จังได๋มาให้เลขแม่นนี่
หกเจ็ดมือมั้ง หกเจ็ดมือปะ
ตายอยู่เจ็ดมื้อ
หกเจ็ดมือผู้ใหญ่ไป
อืม
ผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่ไปเบิ่ง ผู้ใหญ่ เอื้อนเอื้อนดังจัวเจ้าของกันยัง ยังจริงๆไปครั้งนี้จริงๆมันได้เลยว่าก็บ่ได้
อืมอืม อืม
ว่าก็บ่ได้เลย เที่ยง แต่ว่า พระพระลงมาจากของพระยามนี่เฮ็ดเฮ็ดเล่าด้วยเฮ็ดเล่าจุนแบบนี้ก็นางนะหัดนางนะ
อืมอืม
มันติ้นเลือดบัดติ้นอันนี้เลือดบัดเกือบจีเรน
อืม
มันโตก็เป็นไปนะ
ครับ
เลือดบัด เพื่อมันจะยังได้ก็โดนแต่ตั้งแต่พ้นเจ้าปีมาแต่เจ็ดปี
อืม อืม เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีครับที่ชอบมันมัน
อืม
ตั้งตั้งแต่ อ่าลุงต้อย ประสบอุบัติเหตุมานี่ จะฝันแม่นตลอดเลยแม่นบ่ครับ
มันมันแซมรถกัน
อ๋อแล้วเกี่ยวกับ
รถกระโดดเต็มนึงไม่สินะมันไว้ใกล้นะ
อืม
ขนาดเขาคนขายเหล็กคนคนซื้อคนเขาขายเหล็กเองจังว่าเจ๊หงเจ้ามือไงเขา
อืม
เขาโจมาถามผมต้อยวันนี้พันในเด็กเลยแต่เขาซื้อออกมาเลย
อืม
เขาจะซื้อออกมาเลยแต่เขาก็ซื้อเขาเงินมาใช้เรื่อยๆ
อืม
เป็น
อืมเอา
แต่ว่าประธานไม่ยุดเปิ้น
ลุงต้อยงวดนี้เอางวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนมิถุนายนนี่ลุงต้อย ฝันจังใดแหน่
โอ้ฝัน
ได้เลขตัวใด
ฝันตั้งแต่ต้นงวดติดท้ายบอสักเป็นฝันว่าบอกให้ซื้อเลข
ครับ
เก้าห้าศูนย์
อืม
แต่ว่าเป็นนี่เป็นมาเป็นมามันขึ้นนี่แต่จึงแต่จึงมาหลายคนเลยมันนี่
อืม อืม
จึงมาแม่นนี่
อืม
มื้อนี้รวมพลกับ
อืม มามามันขึ้น ขนาดไม่ว่านั่งบุ้งเลยเอาไปเอาไปบังคือกันกับหมดเลย
อืม อืม
เอาสงสัยมันแม่นบ่แม่นบ่
อืม
มันต้องเสียงโจร
อืม
เป็นบอกว่ามึงอ่ะ
อืม
พญานาคองค์นั้นเนี่ยแบบก็เลย
อืมอืมอืม
ไอ้เป็นนางโยเนี่ยตรงต้นย่อมนั่งพิงต้นย่อม
อืม
ดูเนี่ย
อืม
มันบอกว่าเลขเก่ามึงอ่ะเลขเก่า
อืม
เลขเก่ามึงตัวไหนมึงจับไหนบ่
อืมอืม
ตัวนั้นน่ะมันจะออก
ครับ
เป็นบอกสิตัวไอ้ปู ผมบอกไม่ยังซื้อหรอกปู
ครับ
ก็เลยบอกกับแบบกันล่ะมึงไปซื้อเนี่ยหาไปสิบบาทมึงมึงซื้อเอา
อืม
หาสี่หนึ่ง
อืม
มาขึ้นไหน
อืม
มาขึ้นบอกตัวเดียว
เมื่อคืนนี่บอกตัวเดียวเลย
หาสี่หนึ่ง
อืมห้าสี่หนึ่ง
บอกตัวเดียวเลย
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนักเว้นฝนตกนะเมื่อฝนตกเมื่อวาน ก้อนเมื่อก้อน
อืม
พันนักเว้นต้นพันนักเว้น พันมาเขียนกากไง เห็นหากเป็นห้องอยู่นี่
อืม
เป็นห้องว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเด้อเป็นเป็นเราสามเทื่อ
อืม
สองกันโอ้ยมันแม่นหม้อ กับใจนี่ก็บ่อยบ่ให้ไปได้พังเพราะคนคือกัน
อืมอืม
อืม
อ่ะงวดนี้ลุงต้อยได้เขียนไว้บ่
บ่ได้เขียนเลย
บ่ได้เขียนใส่กระดาษใส่หยังไว้เลยบ่
บ่ บ่ได้เขียน
บ่ อืม
นาทีหนึ่งครับ
ฝันต่องวดนี่เก้าเก้าห้าศูนย์เนาะฝัน
เลข
อืม
ต่องวดเก้าห้าศูนย์ครับหา
ก็ศูนย์แต่ว่าตั้งต้นแค่จะบ่มา แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเก่าแต่ว่า
หืม
หาทีหนึ่งคือก็มันเอามาดำจังซี่ เห็นแค่เห็นนะ ตั้งแต่งวดก่อนน่ะมันออก
อืม
แต่นอติดติดติดคนทุนที่มีมันตายคนเดียว
ครับ
อืม
งวดนี้เลยคือมั่นใจเลยคือห้าสี่หนึ่ง
อืมมันใจ
ห้าสี่หนึ่งกับ กับอีหยังเกาะเจ็ด
กับใจเก้า
เจ็ดเก้า
นะใจเก้าระวังเด้อตกกลับเด้อระวังตกกลับมันหนึ่งเก้าเด้อ
อืม อ๋อ
มันใกล้มันเคยเป็นไหน
เคยเป็น
วันนั้นฝันเลยเก้าเจ็ดสองมันออกเก้าหนึ่งสอง
อืม
จำได้อยู่
อืม
ระวังเจ็ดเป็นหนึ่งเนาะค่ะพ่อ
อืมระวังเจ็ดเป็นหนึ่ง
อืม ระวัง
ห้าสี่หนึ่งเด้อ
ห้าสี่หนึ่งมักคัก
มา
มักแห้งสิเข้าสามตัวคืองวดที่แล้วบ่น้อนี่
มา มา โอ้ครับเป็นบอกจริง
บ่
เป็นบอกจริง
ภาคห้องบอกเจ็ดเก้า
อีก้าอีเจนเจนคาดเจนคาด เป็นห้องบอกบ่ห้องบอกไงเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าจุกห้อง จริงฝนตกตกดีได้เมื่อวานนึกเว้น
อืม
ตอนนอน ผมมากันมา เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเป็นห้องสามเทื่อ
เจ็ดเก้า
อืมเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสามเทื่อ
อืม
ลุง
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสามเทื่อ
ลุงก็ได้เขียนไว้เอา ไปชี้บนเจ็ด
เออเดี๋ยวให้เราถือเนาะ
แล้วถือ
เลขตัวนี้อ่ะ
นะครับ
ครับ กำลังแต่งอยู่
กำลัง
กันแนว
เบิ่งเนี่ยออกกำลังกายเพิ่นนี่โอ้ย
อัน จาก Khon Surin TV มามันก็แบบนี้แหละ
บ่
มาจังจีเลยบ่โมว่าจะมา
บ่ บ่
กำลังโทรบอกบริษัท
อืม
บริษัทบ่ได้มา
อืม
มาได้ Khon Surin TV คนเดียว
บ่
มันนั่น
อืมมื้อนี้มาหลายช่องได้มื้อนี้
ได้
มื้อนี้มาช่อง อ่าคนกับสร้างมนทการน้องบาท แล้วก็พ่องพ่องแล้วก็บ่าวสารทิดเกียน
บ่
แล้ว แล้วก็ เพชรพารวย แล้วก็
นิวพารวย
นิวพารวย
น้องพารวย
น้องพารวย
หลายช่องเนี่ย
นะครับมีหลายช่องมีหลายช่องมื้อนี้โอ้ถ้า ถ้าเข้างวดนี้เด้อ
โอ้ยแต่ว่าแต่ว่าใจใจเขา
เพิ่ง เพิ่งเด้อลุงต่อย
ถือให้เบิ่งไง
อยู่
เออมันใจคักเนาะตัวนี้เนาะบักหาสี่หนึ่งนี่เนาะ
อาทิตย์หนึ่งมันใจให้
โอ้ มั่นใจแฮง
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาบอกมันขึ้นนี่
ครับ
มันมาเมื่อวานก็บ่ได้ได้โตใดบุอาจจะได้แต่จะได้ใจใจเก่าไปก็ได้
อืม โอ้แสดงว่าหมู่เฮาดวงดีตัวนี้ฝันได้มื้อคืนเองบ่นี่
อันมันขึ้นนี่
โอ้
นะ
สดๆร้อนๆตัวนี้ มีจังซี่เนาะ มีเลขเนาะ
นี่
มีเลขก็คือเลขเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ที่แรก
แล้วก็ห้าสี่หนึ่ง
ห้าที่หนึ่ง
แล้วก็เจ็ดเก้า
เนี่ย
ห้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งเก้า
เนี่ย เออ
เนาะลุงต้อย
แต่ว่าตัวตัวเก่งนะครับเด้อสี่เลยสี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ตัวจริง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม
ตัวจริงเลย
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดก็จะเริ่มตัวกลับมันเด้อเก้าเจ็ดครับ
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดมันเป็นหนึ่ง เจ็ดเก้านำเป็นหนึ่งเก้านะ
ครับ
มันมันเป็นจริงนะ
ครับครับครับ
มันเจอ ก็เคยเคยฝันนะเคยเป็นล่ะ
ครับ
พอเสวานนะดันเป็นหนึ่งเก้า
ครับ ครับ
กันในเจ็ดเก้ามันดันเป็นหนึ่งเก้านะ
ครับ
นะทำนี่ครับ
ครับผมอ่ะก็
งอนนี่ มันหลายตัว
ขอบคุณลุงต้อยหลายเนาะ
คุณค่ะ
ขอบคุณลุงต้อยหลายครับผมขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปที่สุขุทวนถึงเด็กถึงเมื่อนะครับเด็กมันนี่
ครับ ลุงต้อยบอกเบอร์โทรแหน่เผื่อมีผู้อยากอ่าโทรหาลุงต้อย
โอ้ เอาศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สองเก้าแปดสาม
สองเก้าแปดสาม ครับลุงต้อยก็เตรียมรับโทรศัพท์บอกเพิ่นเด้อ
ครับ
คืออะไรนะคะ
ศูนย์แปดสาม
แปดสาม
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้า
เก้าหนึ่งสองเก้าแปดสาม
สองเก้าแปดสามอ่าเบอร์ลุงต้อยใครอยากซอยหยังก็ซอยเราเด้อเพราะว่าได้มียาดีๆก็บอกเราแหน่โทรมาบอกเราแหน่
โอ้เพื่อเพื่อมีเงินไม่ทองอยากช่วยผมต้นเนี่ยผมเจ็บ
โอ้บอกว่านี่มันจะบอกกันเอ้าเจนเว้าตรงคักเนาะ
อยากช่วยเหลือผมเนี่ยผมต้มเนี่ย
อ่าโทรหาเพิ่นโทรหาเพิ่นครับโทรหาลุงต้อยเด้อ
อยากช่วยเหลือผมนะครับเด้อ
อ่าขอบคุณลุงต้อยหลายครับผม
ผมบ่มีเงินใช้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ